มาแบบเร่งด่วนจีเลยครับ ขออนุญาตไปยังเจ้าของพื้นที่ด้วยแล้วกันนะครับเนาะ ขออนุญาตลองเสียงสักนิดนึงครับ กราบนมัสการด้วยนะครับพระครู วันนี้ให้โอกาสดีเจวันนี้มาไกลด้วยนะครับ ขออภัยนะครับในด้านเครื่องเสียงแล้วก็ซุ้มเสียงเรามีขีดจำกัดสักนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นจะดังมากไม่ได้นะฮะ สนใจผู้เรียนของเราหน่วยนี้นะครับติดต่อได้ที่บ้านวัดหนองพลวงใช่ไหม
แล้วก็ติดต่อกับวันวานซาว
แล้วก็ติดต่อหวานหวานซาวด้วยแล้วกันครับ ตัวนี้ต้อนรับกับแดนสากลมันๆสักนิดหนึ่งครับ มีความหลากหลายในด้านเสียงเพลงนะครับเดี๋ยวสตริงลูกทุ่งเพื่อชีวิตอีกสักครู่นะครับ ขอบคุณไปยังเยาวชนด้วยสุดหล่อสาวสวยด้านหน้าผู้ดีเจ ขอบคุณไปยังเจ้าของพื้นที่นะครับ อย่าลืมนะครับสนใจเครื่องเสียงซุปเปอร์จิ๋วคุณภาพนะครับ แต่พูดถึงในด้านคุณภาพเสียงแล้วเกินราคาจริงๆครับ ติดต่อได้นะครับที่วัดหนองพลวงใช่ไหม หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับหวานหวานซาว เพราะว่าเจ้าแห่งเครื่องเสียง <laughs> ก็บอกวัยรุ่นทั่วตำบลไพศาลรู้จักดี ขอบคุณไปยังสปอนเซอร์ด้วยแล้วกันนะครับบริษัทโตโยต้าสาขาพระพลชัยด้วย วันนี้ขอบคุณผู้จัดการหน่อยครับ มอบสปอนเซอร์ดีๆครับ สามพัน สำหรับเครื่องดื่มแล้วกันเนาะ ขอบคุณนะครับหัวหน้ายาไปยังศูนย์บริการด้วยแล้วกันครับ อย่าลืมครับมีรถโตโยต้าเป็นครอบครัวศูนย์เดียวกับโตโยต้าครับ นำรถมาตรวจเช็คฟรีเราให้ฟรีฟรี ฟรีอะไรฟรีน้ำมันเครื่องหรือเปล่า <laughs> ได้คุยฟรีกับพนักงานสาวสวยว่างั้น ค่าอะไรนี่จ่ายเองนะครับ
ได้เบอร์ไลน์ป่ะ
ส่วนในด้านเครื่องเสียงนะครับชอบในขุมพลังเครื่องเสียงชุดนี้ติดต่อได้ที่วัดหนองพลวงครับ แล้วก็หวานหวานสาวขวัญใจวัยรุ่นไพศาลก็ว่างั้น <laughs> วันนี้มาแบบเร่งด่วนมาแบบด่วนจี เวลามีน้อยครับ เดี๋ยวนี้ต้องไปงานช้างสุรินทร์ต่อ <laughs> มาให้กำลังใจน้องๆสักนิดหนึ่งครับ มาแล้วเอาเลยขอบคุณสำหรับการชื่นชมในด้านขุมพลังเสียงนะครับมาแล้วมาแล้วสามสิบไลค์ ขอบคุณไปยัง user นะครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อย โอ้โหไลฟ์สดไปแค่ไม่ถึงสิบนาทีมาสามหมื่นแล้วพระอาจารย์ <laughs> โอ้จะไม่ดังได้ยังไงอย่างนี้ ฝากไปถึงผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ ฝากไปถึงแม่ยายแม่ห้างกระเตเฮบ <laughs> ด่าเฮบสันบนายโอ้ยชบชบ อย่าลืมครับเน้นย้ำอีกทีนะครับสำหรับศูนย์โตโยต้าและก็สาขาประโคนชัยครับ มาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของเราครับกับครอบครัวโตโยต้า ช่วงนี้ก่อนสิ้นเดือนครับเติมน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี แล้วก็จะมีคูปองเติมน้ำมันด้วยครับร่วมในงานนะครับพบกับ ศิลปินมากหน้าหลายตาครับ และพบกับดีเจ
เสียงดังตังมา
พลังหนุ่มไฟแรงเออเสียงตังดังมา เสียงดังตังมา
มาเออ
ในงานก็พบกับความสนุกสนานเต็มที่ครับ ฝากได้ย้ำกันอีกทีครับสำหรับในด้านซุ้มเสียงครับ ขอบคุณไปยังทางวัดหนองพลวงด้วยแล้วกันครับ เครื่องเสียงดีๆคุณภาพยังอยู่ให้ท่าน ขอบคุณไปยัง user ครับสามหมื่นแปดพันแล้วตอนนี้ พระอาจารย์เดินยิ้มทีเดียวเชียวแหละ บอกว่าอาตมาซึ้งและโยม อย่าลืมนะครับเครื่องเสียงคุณภาพเครื่องเสียงดีๆนะฮะ มีที่นี่วัดหนองพลวงครับ สนใจนะครับเอาไปประดับงานของท่านนะครับติดต่อได้ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับไปที่หวานหวานซาว หนุ่มโสดสุดหล่อแห่งตำบลไพศาล อาจจะอยู่ช่วงนี้ด้วยกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ ว่าผมต้องเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์ต่อแล้วกัน ขอบคุณไปยัง หัวใจนะครับแล้วก็ไลฟ์สดด้วย ขอบคุณไปยังท่านผู้นำด้วยนะครับที่มอบโอกาสดีๆของก็ดีจริงอย่าไปแจ้งนะอย่าไปแจ้ง <laughs> ยี่ห้อก็ดีจริงที่มันเอก